ฮัลโหลเคนพ่อเกม The Sims 4 กันนะวันนี้จะมาเล่นเกมสร้างบ้านกัน เป็นเกมคล้ายๆใช้ชีวิตประจำวันในเกมอะไรประมาณนี้โอเคเราจะมาเริ่มเล่นกันนะ เราจะมาเริ่มสร้างตัวละครใหม่ดีไหม หรือว่าจะเริ่มเล่นเลยก็แล้วกัน โอเค เริ่มสร้างตัวละครนี่ไม่ต้องดีกว่าเนี่ยผมสร้างไปแล้วนะก็เป็นเยอะอยู่ แล้วเราจะลบอันนี้ทิ้งดีกว่าไหม โอเคเดี๋ยวเราจะอันนี้ผมสร้างไว้นะในนึงใช้ในแกลเลอรี่ก็เอามาใส่อะไรประมาณนี้ นี่ก็ลบทิ้งก่อน โอเคมาเริ่มเล่นกัน เราจะเริ่มเล่นที่เมืองไหนดี ซื้อมาก็แพงอยู่นะ ตอนลดราคาโอเค เราจะเลือกเป็น ครอบครัว โอเคชอบดนตรี ชอบฟังเพลง
Oh, Ushim, Yuzu.
อัจฉริยะ
Ah. Spano.
ขี้เล่น
Quaiba Jensiba. Oh.
วัตถุนิยม
Uh-huh.
โอเคเราตั้งชื่อเป็นชื่ออะไรดีเนี่ย นาย
Hmm.
เบล โอเค นี่ก็เป็น เลือกสีเพศก่อนสีเอ๊ะเลือกสีก่อน สีตัวเป็นสีนี้ไม่เอา อันนี้ ฟันยังไงฟันแบบนี้ สีผิว นี่คือสีอะไรเนี่ย ของแดงๆหน่อย เกตัวก็อ้วนมากเลย
Yeah.
ก็ลดให้พร้อมนะ
Oh, ho, ho, ho. Hey, hey, hey.
เข้าไปหน่อย
Ah.
เพื่อให้มันยาวหน่อย
Hmm.
โอเค
Sul.
เราเลือกทรงผมก่อน ผมมาทรงไหนดีทรงนี้ สีดำ ต้องหัวออกนะ โอเค หูเอาเป็นยังไงดีเนี่ย หูแบบนี้ ตาแบบนี้ จมูก แบบนี้ ปากเอาแบบนี้ดีไหม เอาแบบนี้ โอเค
Mm-hmm.
ก่อนอื่นอันนี้เป็นชุดลำลอง ชุดไว้ใส่แบบ อยู่บ้านอะไรพวกนี้แหละ โอเค เราจะมาเลือกเสื้อกันก่อน
Ah.
เสื้อเราเป็นตัวไหนดี อันนี้เป็นเสื้อผู้หญิง เสื้อสุภาพบุรุษ โอเคขึ้นแล้ว
Oh.
วัตถุ รูปแบบภาษาสุภาพบุรุษ
Hmm.
ชุดลำลองเอาเป็นชุดไหนดีเนี่ย โอเคสีขาว กางเกง
Hmm.
กางเกงยาว ขายาว แป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็ประทานโทษด้วยที่ไม่มีเสียง เอารองเท้าแตะ
Oh.
สีขาวก็แล้วกัน รองเท้าไม่ใส่ โอเค
Mm-hmm.
ใส่นาฬิกา สีดำ
Hmm.
ใส่แว่นตาด้วยก็แล้วกัน แว่นตา <coughs> ใส่แว่นตาแล้วก็เสื้อชุดต่อไปเป็นชุดประดับ ชุดทางการ ใส่แว่น แว่นเราเป็นแว่นเดิมสีดำ ชุดทางการ
Ah.
เหตุลืม เป็นช่วงวัยอะไรเนี่ย วัยทำงาน วัยผู้ใหญ่ ก็เป็น เสียงนี้
Suna, Pimep Suna.
เดินแบบนี้
Yep. <laughs>
เดินแข็งแกร่ง โอเคแบบนี้
Ha-ha. Huh? Yep. Ah.
ชุดจะเป็นชุด สูทกันแล้วกัน
Hmm.
สีฟ้าแล้วก็กางเกง สีดำ
Hmm.
กางเกงเนี้ย สีดำ โอเค รองเท้าหนัง
Ooh.
เอาอะไรวะเนี่ย นี่ หนังแบบนี้ ใส่ถุงเท้าด้วย รองเท้าเราเป็นสีดำ เอาถุงเท้าแบบนี้ดีกว่าไหมเนี่ยแบบนี้ดีแบบนี้ดีเอาแบบนี้ โอเคแล้วก็ใส่นาฬิกานะ ต้องมีนาฬิกาใส่ดูเวลาอะไรประมาณนี้ นาฬิกา สีดำ โอเค ชุดออกกำลังกาย ชุดกีฬานะ ชุดกีฬาเราจะเอาเป็นเสื้อบางๆไม่ต้องร้อนอะไรมาก เป็นสีขาวเอาสีดำ มีแต่กล้ามเนื้อเต็มไปหมดเลย กางเกงเอาขาสั้น สีแดง โอเค หมวกไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่หมวกนะ หมวกอยู่ไหนวะเนี่ย โอเครองเท้ากีฬา เอาเป็น รองเท้าแบบนี้ ชั้นสูงไม่เอา เอาแบบนี้สีดำ ใส่ถุงเท้า สีนี้สีดำ ใส่แว่นด้วยสายตาเราสั้น มือไม่ต้องไอ้นี่เล็บนะ อันนี้ ใส่นาฬิกาด้วย ใส่แว่น
Hmm.
ก็เสื้อต่อไปเป็นเสื้อ นอนหลับ ชุดนอนเราจะเอาชุดนอนยังไงดีเนี่ย แว่นเราไม่ต้องใส่ตอนนอน เอาสีฟ้า สีเทา กางเกงนี้ รองเท้าไม่ต้องใส่ เคแว่นไม่ต้องใส่ โอเคต่อไปเป็นชุด งานเลี้ยง ชุดงานเลี้ยงเรายังไงดีเนี่ย ชุดงานเลี้ยงเราเป็นเสื้อนี้ก็แล้วกัน กางเกง ไหนดีเนี่ยกางเกงนี้ เกงขายาว แบบนี้ สีดำ กางเกงไหนดีเนี่ย โอเคเราแบบรวมก็แล้วกัน แบบนี้ สีดำ สีขาว สีดำ โอเคอันนี้เป็นชุดงานนี้เราต้องเอาเป็นชุด รองเท้าหนังเหมือนเดิม เท้าเตารีด เท้าหนัง ถุงเท้าสีดำ ใส่นาฬิกาด้วย
Uh-huh.
ใส่ถุงเท้าสีดำ ใส่แว่นตา แว่นตาสีดำ ก็ชุดว่ายน้ำ ว่ายน้ำมาเป็นยังไงดีเนี่ย เราเลือกเป็นอันที่เป็นว่ายน้ำ รูปแบบ นักเรียนชนบทรูปแบบพื้นฐาน เนื้อหา โรงเรียนชุดฤดูกาลพักผ่อนสปาเต็มหมดเลยวันพักผ่อน คัดสรรสุภาพบุรุษ วัตถุประสงค์ โอเค ว่ายน้ำเราเป็นเสื้อนี้ สีดำกางเกงนี้เนี่ย
Hmm.
รองเท้าไม่ต้องใส่ ใส่แว่น แว่นตา แว่นตาสีดำเหมือนเดิมครับ แล้วก็ชุดฤดูร้อนใช่ไหม เราจะเอาแว่นตาก่อนนะ ก็ใส่เป็น เสื้อนี้ สีขาว กางเกง กางเกงรูปแบบ ไหนดูถ้าเป็นนักเรียน
Hmm.
ชุดงานนี้ชุดฤดูร้อน
Hmm.
กระโปรงด้วยเอาเป็นธรรมดาก็ได้ ใส่ขาสั้นมีไหม มีแต่ขายาวขาสั้น เกงพับขาจีน ขาสั้นเอาเป็นกางเกงนี้
Ooh. Huh.
ไม่เอาดีกว่ามันกางเกงนักเรียนเนี่ยเห็นว่าถ้ามันเป็นสีดำเป็นยังไง กางเกงนักเรียนเนี่ย แบบนี้ เข็มขัดมีให้ใส่ไหมเนี่ย ใส่เข็มขัด ไปหาเข็มขัดก่อน
Hmm.
เข็มไม่มีให้ใส่ ฤดูร้อนเราจะเอาเป็น
Hmm.
รองเท้าแตะ สีขาว ก็ชุดฤดูหนาว จะใส่แบบเสื้อกันหนาวของเรานะ โอเครองเท้าเรายังไม่เอา
Huh. Uh-huh.
อันนี้ต้องทำไงถึงจะได้วะเนี่ย ซิมพัซเซิลอะไรไม่รู้
Huh.
โอเคเราเสื้อนี้
Hmm. <laughs>
สีเขียว กางเกง เป็นอันนี้ รองเท้าเป็นรองเท้าไหนดี รองเท้านี้ รองเท้าแบบฤดูหนาวเป็น รองเท้าแตะได้ไหม มันไม่น่าหนาวมาก ก็ใส่แว่น ใส่นาฬิกา ใส่แว่น โอเค นี่คือชุดแรก ชุดนี้เป็นชุด ลำลอง โอเค นี่เป็นชุดทางการ นี่ชุดกีฬา นี่ชุด นอน ชุด งานเลี้ยง ชุดว่ายน้ำ ชุด ฤดูร้อน ชุดฤดูหนาว โอเค เดี๋ยว ฤดูร้อนหน่อยดู แป๊บนึง อ่านว่า วันเดย์อะไรไม่รู้ มีจำหน่ายที่ซิมเท่านั้น เซลซีซั่น พอจะโอเค ต่อไปเราจะเอาในแกลเลอรี่นะครับ เชื่อมต่อ แกลเลอรี่ที่เราทำไว้แล้ว ในข้างเก็บของ ของเรานะ K91 นี่อะไรเนี่ย แกลเลอรี่เอาอันนี้ โรงเรียนอะไรเนี่ย ชุดที่มีโรงเรียนก็ตั้ง1,000 กว่าบาท ไอหาซื้อก็ไปหาซื้อนะ หน่วยสิบร้อยพัน 1,999 1,099 บาท มีโรงเรียนให้เรียนเนี่ย ไม่เหมือนซิม3ซิม3นี่มีให้ครบ โอเค อันนี้จะเป็น ผมแบบนี้สีดำ เสื้อที่มีอยู่แล้ว
Hmm.
เคลียร์รองเท้านี่นะ ก็เสื้อทางการ
Huh.
ก็ เสื้อนักกีฬาเป็นชุดนี้ เสื้อนอน เสื้อนอนหาเลือกเองดีกว่า เสื้อที่มันเป็นเสื้อนี่
Hmm.
โอเคเสื้อนี่แหละ ก็เสื้อ อันนี้ เอาเป็นอันนี้ กางเกง สีฟ้าโอเค รองเท้า
Ah. Hmm.
ใส่ เสื้อว่ายน้ำ ที่มีอยู่แล้วมีไหมเนี่ย แล้วก็เสื้อนี้ ฤดูร้อน ฤดูหนาว
Hmm.
ใส่รองเท้า โอเค ชื่อเป็น ชื่อเดียวกันกับอันนี้ นางสาวดีกว่าเอานางสาว เปรม มีชัย ตระกูลเดียวกันนะ เร็วเนว เนวมีชัยนะครับ แลนมีชัยโอเค นี่อะไรตั้ง8อันเนี่ย นี่เป็นนี่ก็เรียนเอ้ยนี่ก็ เล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับ
Huh.
ห้องแกลเลอรี่ 3,000 ทั้งหมดมีผู้เล่นออนไลน์อยู่ 71,220 78 นี่คืออะไรเนี่ย กดได้ไหมเนี่ย ค่อยกด โอเคไปเริ่มเล่นกัน โอเครูปนี้ โอเคเรามาเริ่มกันอันนี้ก็มีหลายภาคให้เล่นนะก็มีคือแค่4ภาคอย่างเดียว สี่ map นะไม่ใช่4ภาคนี่เป็น map ฟาร์มก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะ เพิ่งซื้อมาเมื่อหลายวันก่อน โอเคอะไรมาอยู่ตรงนี้กัน มันก็แพงมากเลยเลยก็ไม่มีตังค์ซื้อ The Sims มาเล่น มีเล่นแค่นี้แหละ โอเคบ้านเราจะอยู่ตรง ไหนดี ตรงนี้ โอเคป่ะ รอสักครู่นะครับกำลังโหลด มาแล้วโอเค โอเคเดี๋ยว part หน้าก็มาสร้างบ้านให้ดูครับวันนี้เดี๋ยว part นี้จบแค่นี้ก่อน บ๊ายบายไปแล้ว